สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมาคุยกันในเรื่องไมค์ของ Shure UR24D ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 6 เสานะครับ 6 เสา วันนี้จะมาคุยในเรื่องของ เมนูทั้งหมดนะครับ เมนูคำสั่งทั้งหมด ยังคงเหมือนเดิมครับ รูปลักษณ์หน้าของ UR24D รุ่นใหม่นะครับ จะเริ่มจากปุ่มบนก็เป็นเจ้าเมนู Select เลือกแล้วก็ Set นะครับ การ Set นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Sync นะครับ Ready แสดงผลการใช้นะครับ ของคำสั่งทั้งหมดนะครับ เริ่มจากนะครับหน้าจอซึ่งตอนนี้อยู่ที่เราจะเห็นเป็นรูปกุญแจนะครับ เราปลดล็อกนะครับโดยการกดเซตแช่นะครับ เครื่องก็จะทำการปลดล็อกครับ LC off นะครับถ้าการล็อกก็คือการกดเซตแช่เหมือนกันนะครับ แช่เครื่องก็จะทำการล็อก on นะครับ ตอนนี้เราจะเข้าไป ใช้เมนูต่างๆนะครับปลดล็อกแล้วนะครับ ต่อไปครับ เรากดเซตนะครับ กดเซตแล้วกด หน้าจอจะแสดง 1A กดเมนูครับ เมนูแรกก็เป็นการสแกน หากเราจะใช้เรากดเซตนะครับ เครื่องก็จะสแกนความถี่ให้เรานะครับ <coughs> กำลังสแกนนะครับ อันนี้จะสแกนในโหมดของเป็นย่านความถี่เลยนะครับ มันสามารถสแกนเป็นรูปแบบช่องและก็ย่านความถี่นะครับต่อจากนั้นอันนี้คือสแกนได้แล้วเรากดเซตอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระพริบ10ครั้งครับเข้าโหมดเซตกระพริบ10ครั้งปุ๊บจะแสดงหน้าจอซึ่งสแกนความถี่ให้เราได้นี่ครับเป็นการสแกนความถี่ นะครับ อันนี้นี่คำสั่งแรกคำสั่งสแกนเข้าใจแล้วนะครับ ต่อไปคำสั่งที่2ครับกดเซต1ครั้งนะครับ กดเมนู1ครั้ง ผ่านไปที่กรุ๊ปนะครับ จะมีกรุ๊ป1กับ2เรากดเซตนะครับ ให้เข้าใจว่าถ้าเป็นกรุ๊ป1นะครับกรุ๊ป1คือการแสดงเป็น ย่านความถี่นะครับ ถ้าเราจะเข้าไปในกรุ๊ป2นะครับกรุ๊ป2จะแสดงเป็น channel นะครับ เดี๋ยวเข้าไปนะครับ อันนี้คือความถี่ 695.875 เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่กรุ๊ปที่2ครับ กดเซต1ครั้งนะครับ เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่กรุ๊ปกดเซตแล้วกดเลือก Channel ไปที่ Channel 2นะครับ กดเซตนะครับกระพริบ10 ครั้ง นะครับ แล้วจะแสดงผลเป็น Channel นะครับนี่ครับอยู่ที่ Channel 16 นะครับ เราเข้าใจแล้วนะครับว่าหมวดกรุ๊ปกรุ๊ป1คือการแสดงผลเป็นตัวเลขย่านความถี่นะครับกรุ๊ป2คือการแสดงผลเป็นรูปแบบของ Channel นะครับ ในช่องแรกจะมีทั้งหมดนะครับทั้งหมด73 Channel นะครับ ช่องที่ 2 ช่อง B ก็ 80 Channel นะครับ คำสั่งต่อไปครับ มาดูคำสั่งต่อไปกดเซตนะครับ กดเมนูนะครับ ไล่ไปนะครับ ไป Channel นะครับ กดเซตนะฮะก็แสดง Channel แล้วก็สามารถตั้งเมนู Channel ได้เลยนะครับ กดพอเราได้เรากดเซตครั้งหนึ่งกระพริบนะครับ กระพริบ10 ครั้งล็อก channel อยู่ที่ channel 12 นี่ได้แล้วนะครับ เป็นการตั้ง channel นะครับ ถ้าเราจะตั้งย่านความถี่นะครับ ต่อไปจะเป็นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ต่อไปนะครับ เรากดดูเมนูนะครับ ถ้าอยู่ใน channel นะครับ เราเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้ channel ไปเรื่องย่านความถี่นะครับ เรากด select จะเห็นว่าไม่สามารถตั้งย่านความถี่ได้นะครับ ถ้าเราอยู่ใน channel นะครับ เราจะต้องไปปลดให้ไปอยู่ของกรุ๊ปที่ 1 ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งโดยใช้ย่านความถี่นะครับ ใช้ย่านความถี่เป็นแสดงความถี่เป็นตัวเลขนะครับ ไม่เป็น channel นะครับ เราต้องกดเซตนะครับ กดเมนูนะครับ เราไปที่ครั้งที่ 2 ไปที่กรุ๊ปปลดเซตนะครับ แล้วกดไปที่ channel 1นะครับ กดเซตครั้งหนึ่งนะครับ กดที่ 10 ครั้งนะครับ จะแสดงเป็นตัวเลขแล้วตอนนี้นะครับ แสดงเป็นตัวเลขหน้าครับ695.375 ต่อไปเราก็สามารถเข้าไป ตั้งย่านความถี่นะครับ ใช้ manual ในการกดของเราเนี่ย เป็นรูปแบบของย่านความถี่ได้นะครับ เข้าไปนะครับเซต เมนู1ครั้งสแกนเมนูครั้งที่2กรุ๊ปครั้งที่3 channel ครั้งที่4นะครับ เป็นเรื่องของ frequency ย่านความถี่เรากดเซตตอนนี้เราตั้งได้เลย manual ลื่นขึ้นลื่นลงนะครับ เมื่อได้แล้วกดเซตครั้งหนึ่งกระพริบ10 ครั้งนะครับ ก็จะเข้าไปในหน้าจอซึ่งเราเลือกนะครับ จะแสดงเป็นเห็นไหมครับ แสดงตัวเลขแล้ว การ sync นะครับ การ sync สำหรับไมค์ UR24D ตัวนี้นะครับ ภาครับสัญญาณอินฟราเรดที่ sync จะอยู่ที่ใต้นะฮะตรงกระจกที่แสดงตรงหน้าจอแสดงผลจะอยู่ที่หน้าจอแสดงการ sync นะครับ ไม่มีอะไรครับง่ายๆ เรา sync กันได้อยู่แล้วนะครับ ให้กดเซต2ครั้งนะครับ กดเซต2ครั้งนะครับ นำไมค์ ไปวางนะครับ ไปวางเนี่ยนำตัวนี้ไปวางอยู่ที่ สัญญาณ sync สีแดงกด2ครั้งนะครับ1 2เอาละครับ ส่งละ กำลัง sync ใหม่นะครับ ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว นะครับ sync เรียบร้อยแล้ว check 1 2 ต่อจากนั้นเมื่อเราตั้งเสร็จปุ๊บตั้งระบบไว้แล้วนะครับ เราก็ทำการล็อกโดยการกด เซตแช่นะครับ เรียบร้อยครับ มีแค่นี้คำสั่งทั้งหมดนะครับ ถ้าจะตั้งเป็น Channel นะครับ ให้ไปที่กลุ่ม1นะครับ ถ้าจะตั้งเป็นย่านความถี่นะครับ เป็นย่านความถี่ตัวเลข ให้ไปที่กลุ่ม2นะครับ มีใหม่ ๆ ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็การล็อก ยังไม่รุ่นเดิมนะครับ UR24 เดิมมันจะไม่มีล็อก การล็อกนะครับ การล็อกการปลดล็อกนะครับ ก็ใช้การกดเซตแช่แค่นั้นนะครับ ส่วนการจะใช้ไมค์ได้มีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ แนะนำนิดนึงว่าเราควรจะไปศึกษาในเรื่องของการจัดสรรย่านความถี่ให้เข้าใจนะครับ เพื่อทำการหลบ ปัจจัยรอบข้างที่จะเข้ามารบกวนในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ แนวทางการแบ่งจัดสรรย่านความถี่ไว้ที่ ท้ายคลิปข้างล่างนะครับ ข้างล่างเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้นะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม